มูลคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนยอดเขาคิชกุฏมหานครราชคฤห์ เป็นสถานที่พักผ่อน เป็นสถานที่เข้าสมาบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาพระองค์ได้ อยู่ที่เมืองราชคฤห์ อยู่ที่วัดเวฬุวัน จากนั้นก็จะเสด็จไปเขาคิชกุฏเพื่อได้พักผ่อนเข้าสมาบัติ แม้แต่พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ ก็เข้าไป ขึ้นไปเข้าสมาบัติบนเขาคิชกุฏ เพราะเป็นสถานที่สปายะ เป็นสถานที่ร่มรื่นร่มเย็น แล้วก็ไม่มีการรบกวนจากประชาชนหรือว่าส่งเสียงดัง เป็นสถานที่เหมาะนะครับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ไปพักผ่อนที่ บนยอดเขาคิชกุฏที่มีมูลคันธกุฎีที่เราสามารถที่จะมองเห็นได้ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง แล้วก็ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ บัญญัติพระวินัย ก็มีนะครับที่บนเขาคิชกุฏนี้ แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งตอนที่พระสารีบุตรท่านได้ เข้าสมาบัตินะครับ ยักษ์ได้ตีตีศีรษะท่าน แต่ก็ไม่ได้เป็นผลสิ่งใด เพราะว่าการเข้าสมาบัตินั้น ไม่สามารถที่จะทำลายท่านได้ แต่ว่า ต่อมาก็ท่านต่อมา ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ก็คือท้าว วิรุณท้าววิรูปักษ์ท้าว อมตรสนะครับ ก็จึงได้นำคาถา อานาตาปิยสูตรได้นำมาถวายให้พระองค์ กับพระสงฆ์ทั้งหลายได้สาธยาย ก็จะทำให้พวกยักษ์พวกครุฑพวกมารทั้งหลายหรือว่า สิ่งชั่วร้ายจะไม่ทำลายพระเจ้าพระสงฆ์ ฉะนั้นเวลาที่เราไปอยู่บนเขาหรือก็ต้องสวด บทอาตานาปิยสูตรเหมือนยอดเขาคิชกุฏมหานครแห่งนี้ที่มีทิวทัศน์ที่สวยงาม ดังที่ปรากฏ